เมียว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 มาตามหาจำปานะคะ มาตามหาจำปาอ้าว ดอกมะม่วงดอกใหญ่แล้วนะคะนี่ มาตามหาจำปา ไม่เห็นจำปาเลย เมียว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  อ้าวเจอแต่มีบุญ ว่าจะมาเก็บมะละกอสุกนะคะแม่ดาเห็นมะละกอสุกนะคะ แต่ว่าโอ้โห มะละกอหายไปไหนครึ่งนึง มีแต่รอยฟันนะคะ อะไรเนาะหนูหรือว่ากระรอกกระแตเนาะนี่ หมดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เอฟ ซี มะละกอก็กำลังเป็นนะคะช่วงหน้าแล้งถ้าเรารดน้ำนะ หน้าแล้งมันก็ยังออกลูกให้กินนะ นี่ ว่าจะมาเก็บลูกมะละกอสุกไปกินแต่มาเหลือแค่ครึ่งเดียว มะกอกน้ำนะคะดกมากเลยเนาะ แก่เต็มที่แล้วนี่ ตอนที่แม่ดากลับบ้านไป ยังไม่เห็นลูกเลยนะคะไปแค่สองสามวันกลับมา ออกลูกเต็มแล้วนี่บวบ แกงได้แล้วเนี่ย ยังออกลูกให้เราแกงอยู่ นี่ลูกพอดีแกงอะไรมีบุญเห็นจำปาไหม หืม สวัสดีค่ะมาเร็วเร็วเร็วมากินข้าวลูกมา เร็ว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 มากินข้าวโอ้น้อง สองแสบออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะมาเร็วเร็วลูกมาเร็วเร็วมากินข้าวเร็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 ว มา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 เมียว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  หลบหลบอยู่ในป่านะมาเร็วเร็ว เร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็วมากินอาหารเร็วเร็ว มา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  ใบข้าวใบหมอนใบชามากินอาหารลูกเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มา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  เร็วเร็วลูกเร็ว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  มามาวิ่งมาลูกเร็วเร็ว มาใบข้าวมากินอาหารลูกเร็ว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 มาแล้วมาแล้ว มาลูกมาเร็วเร็ว มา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  เร็ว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  มากินอาหารเร็วเร็ว เร็วเร็ว ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ มาเร็วเร็วแต่ก็ยังกลัวอยู่ มาเร็วเร็ว เร็ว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  มามามา เร็วเร็ว มากินอาหารเร็วเร็ว ไม่กล้ามา มาเร็วเร็วลูกมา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  มาเร็ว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  มาแล้ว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  อาหารเปียกก็หมดแล้วเหลือ เหลือห่อสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวคงได้ออกไปซื้อนะคะ มาเร็วๆมากินอาหารเร็วๆนี่ลูกนี่ นี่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  แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ กี้ออกมาแล้วนะคะแต่ว่ากลัวนะคะวิ่งไปหลบอีกแล้วนะคะ โอ้ มาเร็วๆอยู่ไหนเนาะ กลัวจนไม่ยอมมาเลยมาเร็วๆลูก มาเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็ว เร็วๆ ตา เช็ดปาก เพราะว่าเขากลัวเลอะ แมวนี่ชอบสะอาดนะ ดูเขาเช็ดหน้าเช็ดตา ล้างหน้าล้างตา ล้างหน้าแปรงฟัน ส่วนแม่ก็จะนั่งคอย คอยระวังภัยให้ลูกมาแล้วกินอาหารเร็วๆ ไม่ต้องกลัวมาลูกมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มากินเร็วๆกินอาหารเร็วๆ กินอาหารกับเพื่อนเร็วลูก กลัวไม่มากินพร้อมเพื่อนเพื่อนเขาจนอิ่มหมดละ อ้าวมีบุญร้อง ส่วนจำปายังไม่มายังไม่เห็นเลย
น้ำตอนนี้น้ำมันแห้ง
เอานี่แหละ
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ร้อยแล้ว ห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
มา กินข้าวเช้านะคะ
ร้อยแปดร้อย
ผิงไฟไปด้วยนะคะ
มันแพงเนี่ย มองไปซื้อเรือ
ผิงแดดไปด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ
แล้วก็มอง มองเขากำลังเฮ็ดถนนใหม่น่ะก็มี แต่ว่ามองเขาซื้อเรือน่ะมันหลาย ก็รถมาเมื่อเช้าแต่รถเต่า ไปรถเศษอาหารมาเยอะรถจุ่มหัวมันอยู่ เพราะมันอ้วนพี่แต่ละตัวแล้วมันบ่ไปใส่มาใส่ มันบ่หนีเที่ยมานะ
เออแล้วมันเป็นแหล่งมัน มันรู้ว่ามันรู้ว่าตรงนี้มีมันก็จะมา
เออพวกหลังบ้านพวกเจ้าเหมือนกันแหละที่เรากินแล้วมันทิ้งเศษอาหารลง
อืมค่อยไม่ได้ทิ้งตรงนั้นค่อยไม่มี
มันก็แทะเล็มอยู่แถวนั้นแหละหมา
ไม่มีหนึ่งดาด้าเนี่ย
ถ้าเราทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางอ่ะมันไปหมดแหละหมาน่ะ
ค่อยไม่ได้ทิ้งขยะ
หมาจรจัดมันไปหากินทั่วไปก็อย่างนี้แหละ
เขาไปเขาสังเกตมันไม่คือ โอ้อิ่มมาเด้อ
ไม่กินแล้วให้ต้มเป็ด
นอกควนความ
อิ่มพอดี บ่ได้กินเด้อน้องเซนน่ะ ไม่ไม่ต้องเฝ้าเด้อ เอาไปเฮ็ดเอา ข่อยอิ่มแล้วล่ะ
อ๋อจะให้ผักมันสุกซะก่อน มาดูมะละกอ
เด้อ
มะละกอติดลูกแล้วนะคะ เอฟ ซี ดูสิ นี่ ลูกมะละกอลูกแรกนะคะจะเป็นป้อมหรือจะเป็นยาวนะคะ
แล้วก็เพิ่นอีกก็เตรียมอยู่
เอฟ ซี ดูเหมือนมะละกอเตี้ยนะนี่ เดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะ หอมนะคะ โอ้โห ทั้งหอมทั้งมะละกอเตี้ย ใส่ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ใส่ปุ๋ยคอกเรียบร้อย อืม
โอ้ยอย่าไปพร้อมรับตาไปพร้อม
สวยงามมากๆเลยนะคะพริกเนาะ แต่ว่าเพี้ยก็บินว่อนอยู่เลยนะ
อ่ะอิ่มแล้วล่ะปุ๊
อันนี้กะเพรานะคะ อุ้ยกำลังงามเลยทีเดียวนะคะ
เอาไม่ต้องปิดเหรอวะไม่เข้าใจปิดไปแล้วเอาเร็วเร็ว
ทางนี้นะคะแม่ครัวก็กำลังทำต้มเส้นอยู่นะคะ
อยากคนกินน้ำยังวะ
ทำปลาเปลี่ยนกัน
การเฮ็ดเดียว
โอ้ ใส่ปุ๋ยนะคะ เอาออกหน่อยนะ เดี๋ยวมันหายใจไม่ได้นะ เตี้ยจริงๆนะคะว้าเตี้ยจริงๆ ไหนๆๆติดดอกหรือยังเนาะก็บอกว่ามะละกอพันธุ์เตี้ยนะคะ ติดดอกหรือยังเนาะนี่ โอ้ เพิ่งจะใส่ปุ๋ยไปนะคะ
หัวมันฮอด
เออเจ้านั่งตาแดดเจ้านั่นเป็นยัง ไม่ได้กินน้ำดอก อิ่มแล้วล่ะ
ทาเห็ดทาทานะ
ว่าสิคนเรากินกินทาจนว่าบอกว่าอัน
อร่อยมากเลยเนาะ
อันอีกอาทิตย์หนึงคนเราก็จีหิวผมไปอีกกินหาเพื่อนน่ะ
จานละสามร้อยก็กล้าซื้อเลยถ้าอร่อยแบบนี้
มาจากอี โอ้ยจากฝันมางูหัดพญายพ่นกับฝันว่าพญายพ่นมีเมียหน่อย
มันสูง
โอ้
ฟันยัง
อู้ควันไฟมาแบบ
ไม่มีเลยเนี่ยเนี่ยดูแล้ว
นี่ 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 เมื่อคืนเขาให้รางเมื่อเช้าให้เขาให้รางวัลนี้ มีไหว้พระกับนี้
เออมันไปไหว้ปู่
ไหว้ปู่เมื่อคืนนี่
คนทองสวดมนต์ยังไงคนซักอยู่ เออได้ลุงแบงลุงน้ำแดง แบงลุงน้ำ
กล้องไทยเปี้ยว ไม่ได้เคิร์ฟเคิร์ฟกล้องไทยเนี่ยไหนว่ามึงน่ะ
เออเออเออ กระเป๋าตังค์ให้นั่งไปรับเออ
ขอตังค์ให้นั่งมาใส่คืนอ่ะอังเปาอังเปาอังเปานะลูก
รับอ่างเปาตรุษจีน เอาตัวนี้ไปรับอ่างเปานี่
อันแดงๆนะแดงๆนะมามามา
มาใส่อังเปาเร็ว
เอาเอาให้ลุงชิดก็ได้ปะ เออดีเด็ดให้ลุงชิดเลยให้ลุงชิดเลย
เร็วมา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 ใส่ตรงนี้มา เฮ้ยใครให้มา
อันนี้อันอันนี้อันนี้แม่
อ่างเปาตรุษจีน
ป้าเพื่องให้สองร้อยมีน้อยท่องท่องคาถาลิขิตเก่งมาก เอาใส่ให้หน่อยเออใส่ให้หน่อยเอาใส่
ขอบคุณค่ะด้วยลูก
บอกแม่นะอังเปาหนูนะแม่เน้นย้ำ
เอาขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน ว้าว
เธอจะสุดกับพ่อแห้งแล้วคุณเธอผู้เดียวเบิร์ตาใส่ผู้เดียวอยู่ คุณยายจ๋ามาที่ไหนล่ะถูก เอาอย่าง
ข้าวกลางแจ้งก็บรรยากาศ
ใครมาใครมา เมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่
แม่มาดันจัง
ปุ๊
เด็กคนกินเนี่ยเด็กเป็นกิน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวเด้อ
สวัสดีครับ
ไม่ยังไง
สวัสดีค่ะ
มา
พัดกระหล่ำนะ
อืม
กินข้าว
น่ารัก
มามากินข้าวจ้า นั่งกินข้าวกินแดดน้ำกันจ้า
หนาวต้องกินข้าวกลางแจ้ง
โอ้ยเอาหลานมาเรียนครับก่อน ว่าอยากจะคิดไปต่อมาไหน กับอะไร
มีหลายอย่างอยู่ค่ะลวกผักลวกปลา
สะเดา
มีมีเก้าหกศูนย์นะครับ
หกศูนย์มีหกหกศูนย์แปดหกศูนย์จ้า
เอาเอา
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี